ไป The Little Sister
จะลอยส้นตีนอยู่ตรงนี้
นี่ไฟเหรอให้เราไฟเลย
ไหน
ไฟเลยเหรอไฟ
ไป ไปจะอ่านยังไงอ่ะ <laughs> อ่านยังไงนะผมเอ็นดีอ่ะ
กุญแจอีกแล้วเออหากุญแจมาด้วยนะ
Little Sister Little นี่น่าจะเป็นน้องสาวมั้ง Little Sister
กุญแจอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
เดี๋ยวหากุญแจด้วย
อีกแล้ว โอ้เครียด
ทางแยกตรงนี้มีทางแยกตรงนี้ มีไงกุญแจเจอละ
เออจะง่ายก็ง่ายนะ อ่ะบุ๊กเก็บแล้วเยี่ยม เพราะว่าเราใช้ไม่สิ้นใช้แบบประหยัดประหยัดประหยัด ใช้แบบสิ้นเปลืองว่ะ
วิ่งได้วิ่ง
ใช่
พอเรียนรู้มาแล้วว่ามันกระซวกใครมันกระซวกเลย มันจะกระซวกใครมันกระซวก
เฮ้ย
เออล็อกเกอร์นั่นแหละ
ล็อกเกอร์
ไม่ได้แสดงว่าไม่มี
เฮ้ยทำไมเป็นทางแยกอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยกุญแจนี่ไงเก็บมา room key กุญแจห้องห้องอะไรล่ะ
ได้ยังไงเรียวลุง
นี่ฮ่าฮ่า
ลุง
room key
อ่ะ
เอา
เราจะปิดทำไม
อยู่
ยู
อ่าเมื่อกี้เห็นหุ่นปะถูกกับผนัง
ไป ออฟแดด
นี่เราเข้าโรงเรียนกันแล้วเหรอมีตู้ล็อกเกอร์หรือเปล่า ว้าวน่ากลัวมาก
มึงลงใช้ๆงั้นอย่างก็กูจะกลัวเนาะ
ห้องเปิดไม่ได้ อะไรเนี่ยเปิดกล่องเปิดกล่องได้เปิดกล่องได้เปิดเผื่อมีของ
อาจจะให้เราไปซ่อนในนั้นนะ
<laughs> ซ่อนยังไงก่อน
สวัสดีครับ
นี่เปิดกล่องเผื่อมีของคิดว่าใช่แน่ เฮ้ยอะไร เมื่อกี้ไฟสีแดง
อืมคนกำลังเปิดกล่องอยู่อย่ามายุ่ง
<laughs> เออแม่งไม่สนใจแล้วนะผีเผลอตอนนี้แม่งเกมนี้แม่งจะไขปริศนาอย่างเดียวเลย โอเค ยิมเหรอห
จริงเหรอ้
องยิม โอเคไปนี่ไง
อ่านเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
เที่ยวอ่านยาวไหม
ไม่ตรงเรื่องนิด
นี่ไงกุญแจได้แล้ว gym room ไปห้องยิม เร็ว
ไปยิม
ตามหลังมา ไป ลีโอนำทางเลือดเยอะมากให้ลีโอนำก่อน
โอ้ยแหลกโอ้ย
เสียงดังเว้ย
โอ้เครียดเลยหูจะแตก
โอ้
โอ้
ดาว เปิดมันเลยมึง
กดทีไปเลยเพื่อน
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
E E
แล้วเมื่อกี้ได้เห็นข้างหน้ามีห้องเยอะเลยอะ
E
โอ้ยตายตาย
โอ้ยอย่าบอกนะ
E เฮ้ย
บอกนะว่า
อะไรอ้าวว่าไง
Enderman
อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ไม่ได้นะทำตัวไม่ถูก
Enderman
เจอหน้ากากเพื่อน
Enderman ราดน้ำราดน้ำ
โอ้เจอหน้ากาก
you วะ I can't see everything.
มาเลย
ไปไล่
Not work. เฮ้ยไฟฉายไม่ทำงานแล้วกด F ดิครับกดไฟฉาย
เรามาตายเหรอ เออว่า
What for that?
เจ็ดอัพ
ว้าว
เนี่ยลุกขึ้น
ว้าวไว้ก่อน
กูหลับเออสถานที่งี้กูยังหลับได้อีกเหรอ
This door lock. ประตูมันล็อก Let's get the key for it. เนี่ยกุญแจมาเปิดมันอย่างนั้นเลย อ้าว
มี บุกมีเอ็กรูมอยู่อะ คือกระบอก
เมื่อไหร่อะ
รู้สึก ไม่ได้เจอเขาวงกุฎ
มันไม่
บุกมีกุญแจเครื่องออกกูมี
ลีโอเข้า
เอ่
ลีโอถูกขัง
อโค้ด
<laughs>
คือ เฮียอะไรเนี่ย120บวก13เท่ากับ โห
อะไรโค้ดอะไรฉันเปิดห้องแกไม่ได้ดิ
120บวก13เท่ากับเท่าไหร่ ไปซะ
120 120
133ไง
3ใช่ไหม
133
133แล้วก็9บวก14
133 9บวก14
เก้า
what the fuck 133นี่คือเอาทำอะไร
มันคนละคำตอบกันนะมันมี4คำตอบตอนนี้น่าจะรวมกันทีเดียว
เก้าบวกเก้าบวก14ใช่ไหม
9บวก14
เก้าบวก14ก็25
แล้วก็8บวก13บวก 13
แปดบวก 13
แล้วก็2บวก4เอาครับเอาคำตอบทั้งหมดมาต่อกัน
มีอะไรบ้างนะเอาใหม่เมื่อกี้133แล้วก็อะไรต่อนะ2
9บวก14 เท่ากับอะไร
9บวก14 9บวก14 23
แล้วก็8บวก13
8บวก13 21แล้วต่อ
แล้ว2บวก4
2บวก4 6โอ้ถ้าไ
โอ้
โอเค
ม่เปิดนะ แม่งใจสั่นเลย
โดยจะตกคณิตซะแล้ว
<laughs> โอ้โห
คนในใจสั่นควรจะเป็นผมได้จริงๆอ่ะ
กูยิ่งอยาก
โอ้โห ฮะแน่ทำอะไรเหรอ
ตามก่อนพี่เบล
เอ้า แล้วฉันมาขังอยู่กับผีตัวหนึ่งพร้อมกับ เลขแล้วก็ ตัวเลขเยี่ยม1บวก
บอกนะกูต้องหาพี่เบลอ่ะ
ตัวเลข
1บวก 1 เท่ากับ2
ไม่เราต้องวิ่งหาโค้ด
อย่านะผีอย่านะอย่านะ
ห้องที่ใส่โค้ด
21บวก 56 21บวก56
แล้ว
70 70เท่าไหร่วะ77 7
ห้องไหนใส่โค้ด
ในห้อง ไหนใส่โค้ดอ่ะ
ห้องชั้นเนี่ยแหละ20
ไม่เอาโค้ด
ว่าไอ้คนนี้เนี่ยประตูเดิมแต่มันอาจจะโดนไปกูแบบ
100 101 101 111 1 1 1
ยังไง วิ่งกลับทำครัวอะไรเนี่ย
มาเรียบร้อย กุญแจมาละ
เดี๋ยวเอาด้วยเอาด้วยเก็บหมดอะ
เมื่อกี้ผีหมุนตรงนี้อ่ะเอากุญแจอ๋อกุญแจเปิดห้องเมื่อกี้ไงจำได้ปะ
เอลที
จำทางจำไม่ได้ละลืม
เอียงยืนไม่เท่าไหร่พี่เบลผีมันวนรอบๆผมตอนผมไปอ่านนั่นอะ
เออใช่ไหมฉันก็มีผีมันยืนอยู่ใกล้ๆเลย มันมายืนหมุนอะ บินไร้ราวอะ อืม
ดู
เอดิสัน
มีสเต็ป เอ้า
คุณหาเอดิสัน
กดสแปมจัดจน โอเค
คุณเอดิสันคุณอยู่ไหน
ไม่รู้ตรงเดี๋ยวก็เจอเองอะตรงไปเดี๋ยวก็เจอ
เออตรงไปเลยก็เจอ
ไงเฟี้ยวมากมั้งเข้าไปได้เปล่าเอียงเอียงเอียงตัวเอียงตัว
เวท the สอง เฮ้ย น้องสาว
เพลงขึ้นเพลงขึ้น
เออโอเค ไถข้างอย่างนี้ก็ได้ลีโอแต่ฉันตามลีโอมาเจอทางตันเยี่ยม
เออแล้วกูอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ย
<laughs>
ไป
โอเคสอะไรวะอ่านไม่ออกชื่อแน่เลย
โอ้ยโซเฟีย
โซเฟีย
อ้าวแล้ว อ้าว
โซเฟีย
อ่ะเฮ้ย
เจ้า
พระเจ้า
ลาว
อ้าวลีโอ
โอ้โหเกิดไกลเลยไม่ไกลดีกว่าตรงนี้
โอ้ no โอ้ไม่ นั่นคือน้องสาวปลดล็อกกุญแจตัวเองแล้วก็เดินไปหา
พี่เบล
run run to the ทางออกกัน
ไป
ทาง
วิ่ง
มันอยู่ไหนอะ
ไหนก่อน
ทางไหนก่อน
ทางไหนก่อนเออทางไหนก่อนทางออก
30
อ่าเจอละ
เนี่ยเหรอ อ้าวท
กำไอโอพามั่วโอ้โอ้ ไม่โดดไปตามดิรออะไรล่ะ เฮ้ยบุ๊กทางนี้
ำอ่ะ
โอ้
เมื่อกี้ยังมองไม่เจอเลย
ปิดไฟ
เกมเล่นลิ้นเถอะ
ปิดไฟเหมือนจะมองง่ายกว่านะจริงถ้าแบบรูม่านตาขยายอะ
แล้วก็ลองปิดทุกคน
ปิดดิก็ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้แย่
แล้ว
ไม่เอาด้วยโอเค นี่กด
เป็นหน้ามด
F ด้วยกด F ด้วยสว่าง
สว่างกว่าคูณสองไงล่ะ
<laughs> เพิ่มระยะการมองเห็น จะมีหน้าหมดอีก
เออ ตีเต็มตะกูวิ่งจวดเลย
ล่วงอีกแล้วอ่ะ ลีโอไม่ได้พาไปใช่ไหม โอ้
เพลงโคตรเฟี้ยว
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว
นี่มัน เฮลบอย
เฮลบอยโอ้งานเผาอย่าพูดถึงเลย
ใคร Man was trying to look Sophia in glass, but you help her. Yes, I wanna help.
รู้ไหม นี่คือพยาบาลนะ
พยาบาล เฮ้ย
No.
ใจเย็นไว้
กางเขนกับหัว
พยาบาล
เขนกับ หัว
Now you
Now you will help me.
แต่ตอนนี้
No, I will not.
No ฉันจะไม่ทำ
ฉันจะไม่ I just say no to me. แกพูดไม่กับฉันเลย Yes ใช่
ผมกู ไม่ทำนะใช่
มันมีดี
Will
ดี ดี
V O V
ถ้าเราปิดไฟทุกคนอาจจะสวย ก็ได้
It's time for me come
เวลาที่จะพบ
to
จุดจบ
wait what เดี๋ยว
ลองปิดไฟทุกคนดิปิดไฟทุกคนเลย
เนาะเนาะไป
Help
ช่วยด้วย
ไปด้วย
ตะโกน
เออ
นี่คือจบ chapter 5แล้วเหรอ
รอตลกเหรอ
ทำไม Is over for you.
ชื่อไว้แต่ตัวดำ
มัน
มันจบแล้วสำหรับแก
<laughs> ชื่อ ไว้แต่
I hope you
กว่าแกสามารถออกไปได้
ตัวดำ
เลือดไหล eating ไวรัสฮะใช่ป่ะใช่ไวรัสป่ะ
กูแดกไวรัสเหรอ
เออเฮ้ยมันเราได้รับไวรัสมากกว่าหรือเปล่า
ครับ
Why do you my arm แกทำอะไรกับแขนของฉัน
แดก
I need to flip
I
ไม่
evaluate
elevator
แปลว่าอะไรวะ Get out the
เราเป็นไวรัส
place now.
now ออกจากพื้นที่นี้
โอ
โอ้
้
โห
ฉากนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย
โอ้โหแมสเขาวงกต
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูเขียนคำว่ากด
เฮ้ยเดี๋ยวสักพักแขนเราก็กลายเป็นอะไรอะ
ไอ้
กลาย
ออฟวันเหรอ
เออ
เราจะกลายเป็นออฟวันหรือ เออร์เลอร์หรือเออร์ลอดี
เออ
มา ก็ ว่าเป็นเออร์ลอแล้วเนี่ย กูจะได้ขวานกูจะซับหัวมึง
เอ้ย เอ้ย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 ทางที่มีผีคือทางที่เราต้องไปต่อ
มันบักอยู่ นะ มันบักอยู่นะ
เอ้ยมันตามกูมาแล้ว
ได้กุญแจได้กุญแจได้กุญแจได้อีไอ eating มออะไรอะ ending ป่ะ ending key
มันเออ
อ๋อเอโอไม่โชว์อะไร no no ชาร์จเอสเตมินาแบบบุ๊กหรือวิ่งไป
จะวิ่งผ่านไปสักหน่อยโอ้โหผี
นั่นแหละ บุ๊กระวัง ดูหลัง
เพราะดีว่ะ อยู่ไหนกัน
พี่เบลอยู่ไหน
เดินเลี้ยวขวามา
อยู่ไหนกัน
ดูข้างหลังผีนะหาอยู่วะ
อยู่ไหน
มันเป็นเขาวงกตเลยดิ ทางไม่แน่ชัดอะ
อยู่ไหนกัน
เห็นแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ผีบัตรหลวง
ชิบะลวง เดี๋ยวอะ นี่ฉันเจอทางออกแล้วฉันเจอทางออกแล้วฉันเจอทางออกแล้ว
สวิต สวิตคืออะไร อะไรคือสวิต เลอร์สวิต
เจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วเจอใครบ้างตอนนี้ไม่เจอใคร
โอ้ยเฮียนึกว่าผีไอสัตว์
<laughs>
กูก็รีบวิ่งซะ
ไหนกาหน้า
ไหนเจอทางออกพี่เบลไปไหนอะเมื่อกี้
หาอยู่กำลังหาแกอยู่นี่ไง
วิ่งไปไหนอะเมื่อกี้ทางกลับมา
ถ้าเจอผีเลี้ยวขวามานะ ทางที่เจอผีนะ ตอนนี้ผีอยู่กับฉันละ ตอนนี้ stamina ไม่ค่อยมีด้วย
ไปละ
ตามกูทุกที่แล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวหลง หลงแล้วลำบาก ทาง เดี๋ยวแล้ว
วันนี้โอ้โห
เจอแล้วเหรอ
ได้แล้วไม่ต้องไปไหนกูได้แล้วกูเปิดแล้ว
มา ได้แล้วได้แล้วคีย์ได้แล้ว
ชิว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  แล้ว
อ่า coming zone คืออะไรอ้าวหัวขาดหัวหาย
เอา
<laughs> อะไรอะ chapter 4 coming zone เอ้ย chapter 6เอ้ยคือ chapter 6ยังไม่มีเหรอใช่เหรอแล้วที่เห็นเราข้างนอกคือ
คือเราเปลี่ยนไง
มันเขียน ลืมแก้
ห้องทรมานกว่า
เฮ้ยต่อไป
เกลียดเลย
ประมาณเฮียอะไรประตูปิด
ห้องทรมาน